นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับของกลองยาววัดโนนสว่างนะครับ ท่าแรกก็จะเป็นนะฮะจังหวะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ถอดออกมานะครับแล้วก็เป็นการไหว้ครูนะครับไหว้ครู นะครับถอดออกมาจากเหตุสิบสองของสิบสี่นะครับ ประเพณีนี่นะครับ วัฒนธรรมเฮานะครับโอ้คณะกรรมการขึ้นบนแถวบัดฮะ <laughs> โอ้คณะกรรมการบางบนให้ท่าน นะครับเป็นการไหว้ครูนะครับ ครับถอดออกจากฉบับนะครับมีสิบสองของสิบสี่นะครับ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญนะครับ เป็นตู้กำกับอยู่นะครับ นะครับเสร็จจากท่าไหว้ครูแล้วก็จะเป็นลำโบราณนะครับอ่าเป็นจังหวะกลองโบราณนะครับ อ่า ถอดออกมาจากอ่าท่ากาเต้นก้อนว่าท่านหลวงพ่อเพิ่นว่านะครับ กาเต้นก้อนนี่มาจากไหน นะครับมาจากการถอดออกจากท่ากาเต้นก้อนมาจากการเทศพระเวทว่าท่านหลวงพ่อว่าเออมีการเทศพระเวทนะครับมีจังหวะกาเต้นก้อนพร้อมนะครับ นี่แหละครับ นะครับท่าต่อไปนะครับจังหวะต่อไปก็จะเป็นเน้นตีกลองแรงมาสั่นนะครับ ท่าต่อไปก็จะว่าเป็นเน้นตีกลองแรงมาสั่น เน้นตีกลองแรงก็จะเป็นพระพระตีกลองกิ้งบัดนะอ่านี่คือจังหวะเน้นตีกลองแรงนะครับ อ่าเป็นอย่างนี้คือตีกลองแรง ฮะ <laughs> โมแมนโมแมนหลวงพ่อจีข้านตี เน้นไปตีกลองแรง พระเป็นอย่างคือตีกลองกิ้ง ตอนพระไปตีกลองกิ้งนั่นใช่เน้นมาต้มมาม่าอยู่ เน้นก็เลยมาตีกลองแรงค่ะ <laughs> นะครับแล้วก็ถอดออกมาจากนี่สิบสองของสิบสี่นะครับเนาะของภาคอีสานของเฮานะครับ แล้วก็จะถอดออกมาเป็นฉบับย่อนะครับประมาณถึง ห้าหกท่าด้วยกันนะครับ อันนี้พระตีกลองจริงนะครับ เอา ต่อไปเป็นท่าที่เด็ดนะท่าน สาวๆควรดูไว้นะครับท่าต่อไปเนี่ย มโนลาสันว่ามโนลามโนลาเหรียญน้ำเป็นไดวะท่าน ถ้าข่อยผู้บอกเขาบ่เคยเห็นเมื่อกี้ <laughs> ผู้ใดก็เห็นมโนลาเหรียญน้ำนะครับ หลวงพ่อเพิ่งถอดออกมาจากนี่นะครับวัฒนธรรมนี่แหละครับที่สิบสองข้อสิบสี่นะครับ ท่ามโนราเหรียญน้ำนะครับแยกออกเป็นสี่ประเภทนะท่าน แยกออกเป็นสี่ประเภทท่าอาบน้ำนะท่านมโนราอาบน้ำมโนราทาแป้ง มโนราแย้งเรือน มโนมโนราหวีผมนะท่าน อันนี้ก็คือมโนราหวีผมแล้วต้นเนาะหวีผมมาแล้วเขาจะไปเสื่องได้ตัวบัดเนี่ยฮะ แต่งตรงองค์ทรงเครื่องแล้วก็จะไปฟ้อนได้ตัวบัดเนี่ยนะครับ มโนราจะไปฟ้อนแล้วบัด อ่าน่าเห็นบ่ มโนราที่ฟ้อนแล้วบัด ท่าต่อไปเป็นท่าที่หกนะครับท่าที่หกนี้ก็จะเป็นการเซิงนะครับเซิงจังหวะม้วนๆเซิงโบราณของเฮานะครับ อยู่ผู้ใดอยู่ที่ซื้อผู้ใดก็ย้อนได้เด้อ อ่าสดๆจากบาทแน่ นี่ก็เป็นเซิงโบราณนะครับท่าที่สวยงามนะครับ อ่า นะครับก็จะเป็นการใช้ท่าจังหวะเซิงโบราณนะครับ ทำให้เป็นรูปแบบอย่างสวยงามนะครับ เออโอ้เห็ดคือไว้เนาะ